อันดับที่1นะครับก็คือเจ้า Benefactor Steering GT นั่นเองนะครับมาพร้อมราคาที่ 975,000 นะครับคันนี้ได้ต้นแบบมาจากเจ้า Mercedes-Benz 300 SLR นั่นเองนะครับเป็นรถ 2 ที่นั่งนะครับน้ำหนัก 1,330 กิโลแล้วก็เป็นขับหลังแล้วก็เกียร์ 5 สปีดนั่นเอง top speed ของมันอยู่ที่ 156.25 ไมล์หรือว่า 251.46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนั้นเพื่อนคือค่อนข้างแรงมากมากมากๆเลยนั่นเองนะเพื่อนนะแรงที่สุดแล้วของ Sport Classic ณเวลานี้นะครับเหนือกว่า Turismo Classic นิดนึงแต่ในรอบต้นถึงรอบกลางเนี่ย Turismo Classic มันจะพุ่งได้เร็วกว่านะครับ Steering GT มันจะมาในรอบกลางถึงรอบปลายนั่นเองนะเพื่อนแล้วเป็นรถที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเพราะว่าเป็นโอ้โหเบนซ์ตัวเก่าเลยเป็นเบนซ์เก่าวิงอ่ะสวยอยู่แล้วนะครับเปิดประตูอะไรก็ค่อนข้างสวยมากนะครับนี่มานะไม่อยากจะเชื่อแล้วมานานแล้วนะครับก็ยังสวยอยู่นะแถมก็ยังแรงที่สุดด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครที่เป็นสาย Sport Classic นะผมแนะนำคันนี้เลยเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่งเลยแม่งมีความสวยนะครับสองคือแม่งเสียงท่อค่อนข้างเพราะมากๆนะครับสามคือขับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสี่คือแรงกว่าซุปเปอร์คาร์ทุกคันในเกมนะครับห้าคือแม่งแรงที่สุดใน Sport Classic แล้วก็ว่าได้นั่นเองนะเพื่อนคือที่แบบมันไร้ที่ติจริงๆสำหรับคันนี้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปซื้อกันดูได้ครับแล้วจะไม่ผิดหวังนั่นเองนะ